อันนี้เป็นประเด็นใหญ่แน่ๆในปีหน้า เมื่อหลายปีก่อนเจอคนจีน แต่มาจีนเป็นประเภทไหนก็ไม่รู้ทุกวันนี้เรารู้กันหมดแล้ว จริงๆผมพูดเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อประมาณสัก โหยนานมากนะ ผมดูหน้าไพ่นะ ผมดูหน้าไพ่สองปีซ้อนเลยนะ ย้อนไปสักประมาณสักห้าถึงเจ็ดปีที่แล้วอะผมดูหน้าไพ่อะคือคนจีนแม่งเข้ามา แล้วโหมาเยอะจริงๆ อย่างที่ว่าไปเลยรอบนี้บอกได้เลยว่าเป็นรอบของคนแขก แขกตะวันออกกลาง แขกโพกผ้า ไม่ใช่แขกอินเดียเด้อ เป็นแขกแบบตะวันออกกลางเลย มาจากทะเลทรายนะครับ มาเนี่ยมาเพื่ออะไรรู้ไหม มาเนี่ยมาเพื่อมา เก้าเหรียญอะ มองว่ามาหามาเรื่องอาหารก็ส่วนหนึ่ง มาเรื่องผลประโยชน์ก็อีกส่วนหนึ่ง คือพูดง่ายๆก็คือมาหาในสิ่งที่เขาไม่มีสิ่งที่เขาขาด เขาขาดสิ่งไหนเขาจะมาเจรจาซื้อจากเรา นะครับ อาหารการกินแน่นอนนะครับ ชาริออตยานยนต์ชัดเจนมาก ชาริออตเรื่องเกี่ยวกับการยานยนต์อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีแบรนด์ยานยนต์บางแบรนด์เข้ามาขายในบ้านเราด้วยหรือเปล่า อันนี้น่าสนใจ